ที่กูยังด่าได้นะกูจะบอกให้ กูไม่ได้เครียดอะไรเลย มันมีการอักเสบที่สมองส่วนหน้า มึงคิดว่าการที่เครียดเรื่องเดียวเนี่ยทำให้สมองอักเสบได้เลยเหรอ ฮะมึงปวกเปียกเกินไปหรือไปสันดาน แค่โดนด่าแค่โดนทัวร์ลงปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบสมองอักเสบเลย ขอโทษนะจ๊ะการอักเสบเนี่ยมันต้องเกิดจากการสะสมจากถ้ามันจะอักเสบในสมองได้เนี่ยมึงก็ปัญญาอ่อน กูจะมาทำเครียดทำหาอะไรเรื่องไร้สาระสมัยเรื่องกูเองกูยังไม่เครียดแต่เรื่องชาวบ้านกูจะเครียดทำหาอะไร ตอนนี้เบื้องต้นคือมีสมองอักเสบส่วนหน้า สมองส่วนหน้าอักเสบมันเลยทำให้ปวดหัว เดี๋ยวทีนี้เขาจะกำลังหาต้นเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แต่โดยรวมไม่น่าเป็นห่วงอะไรไม่มีอะไรแต่ว่าหมอก็บอกว่าถ้าเกิด มัน มันไม่เจอ คือมันไม่เจอสมมติเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจคอหอหูจมูกไปตรวจจมูกแล้วไม่ได้เป็นไซนัส หรือว่ามันมีการอักเสบจากไซนัสไม่ได้รุนแรงมากอาจจะต้องมีการเจาะไขสันหลัง เจาะน้ำในไขสันหลังออกมาตรวจอีกทีนึงเพื่อมาทำแลบแล้วก็ดูว่า มันมีส่วนไหนที่มันเป็นปัญหาไหมแต่หมอดูตอนนี้คือเยื่อหุ้มในสมองเนี่ยอาจจะไม่อักเสบแค่อาจจะไม่อักเสบ แต่ไม่แน่ใจว่าจะอักเสบไหมอย่างนี้แต่แค่อาจจะอาจจะไม่อักเสบอาจจะเฉยๆ เดี๋ยวช่วงสายๆจะไปหาหมอเฉพาะทางด้านคอหูจมูกอีกรอบหนึ่ง เมื่อวานนี้ทรมานมากมันเจ็บมันปวดไปหมดเลยปวดหัวจนแบบโอ้โหนอนไม่ได้ อาจารย์ปวดตั้งแต่ตอนตีสามอ่ะ กินยาพอนแตนเข้าไปก็ยังไม่ได้ยังไม่ดีขึ้น จนตอนเช้ามาเขาก็ลากมาส่งโรงพยาบาล ก็ตรวจเกิดอะไรเสร็จปุ๊บก็หมอก็ยังไม่ได้ให้ยานะก็ทนปวดอยู่อย่างนั้นอ่ะ จนตอนเย็นอ่ะอาจารย์อาจารย์บอกว่าไม่ไหวมันปวดมากเขาก็เอายามาให้กิน หมอก็สั่งยาพอนแตนมาให้อีกเม็ดหนึ่ง กินก็ยังไม่ดีขึ้นกินผ่านไปสองชั่วโมงก็ยังไม่ดีขึ้น แล้วก็จนไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่ม เข้า เอ็ม อาร์ ไอ ตอนสามทุ่ม แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งตอนสามทุ่มครึ่งอะเข้า แล้วก็ออกมาอีกทีหนึ่งตอนห้าทุ่มครึ่ง ห้าทุ่มครึ่งก็ขึ้นมาแล้วก็หมอสั่งยาแก้เวียนหัวแล้วก็ยาแก้เวียนหัวมันช่วย ให้นอนได้ ก็มานอนหมอมาให้ยาตอนเที่ยงคืนครึ่ง ให้ตอนเที่ยงคืนครึ่งนั่นแหละให้ยาเสร็จ แล้วก็ให้น้ำเกลือ นั่นแหละก็เริ่มดีขึ้นทุกอย่าง เดี๋ยวตอนเช้าก็ดีขึ้นแต่ยังมีอาการเวียนเวียนหัวอยู่ การเวียนหัวยังมีอยู่ เบื้องต้นก็คือสมองส่วนหน้าอักเสบ มันเลยมีอาการปวดหัว จากที่ทำผลสแกนสมองเมื่อคืนนี้ ขอบคุณขอบคุณทุกคนเลย เกิดจากอะไรยังตอบไม่ได้ ต้องรอก่อน เดี๋ยวต้องหาหมอหูคอจมูกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวหมอก็จะวินิจฉัยอีกทีหนึ่งร่วมกันกับหมอสมองเพราะมันเป็นส่วนเชื่อมโยงกันมันเป็นส่วนหน้า เพราะว่าอาจารย์อ่ะมีปัญหาเรื่องเวลาเครื่องบินลง ถ้า จมูกปกติ เครื่องบินลงก็จะไม่ปวดหัวแต่ถ้าวันไหนเป็นหวัดแล้วจะคัดจมูกหนึ่งข้าง เวลาลงเครื่องบินเนี่ย มันจะเจ็บเป็นเส้นเลยมันขึ้นเป็นเส้นเหมือนเส้นเลือดมันวิ่งตามเส้นเลือดเลยแล้วมันปวดแบบปวดจนน้ำน้ำตาไหลอ่ะปวดแบบทนไม่ได้มันปวดแบบวีดขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนเส้นเลือดในสมองจะแตกอ่ะ กูไม่เคยเป็นนะกูเดาแบบนั้นอ่ะฟีลมันปวดอ่ะมันปวดปี๊ดวิ่งขึ้นอย่างเงี้ย แล้วเป็นทุกครั้งที่คัดจมูกที่ขึ้นเครื่องบินเพราะว่าจะขึ้นเครื่องบินบ่อยใช่ไหมเวลาไปบรรยาย เขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไซนัส ไม่กูวินิจฉัยเองว่าไซนัส แต่เดี๋ยวหมอเขาต้องให้เราไปพบแพทย์อีกเฉพาะทางอีกเรื่องคอหูจมูกอีกรอบนึงเขาถึงจะวินิจฉัยร่วมกันได้ตอนนี้คือมีสมองกับไซนัส ก็คือตอนนี้สมองอักเสบแล้วเป็นตัวเป็นสมองอักเสบด้านหน้า โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สุขุมวิท มีประกันไหมไม่มี มีประกันเนี่ยประกันคุณเล็กกับประกันคุณแก้ว เขาจะค้าค่าโรงพยาบาลให้ ตอนนี้คือเขาก็ เขาก็ไอ้นี่ไปก่อนไงคือเขาก็บอกว่าเขาจะจ่ายค่าห้องให้เดี๋ยวเวลาค่าห้องออกมาก็ไปลง ค่าพยาบาล
ก็ตอนแรกตอนแรกอาจารย์ป่วยครับแต่พอค่ารักษาพยาบาลมาลูกศิษย์ป่วยครับ
อืม
ลูกศิษย์ช่วยใจกัน
ไม่มีทางฉันรู้เลย
สลับกันป่วย
ป่วย
รู้เลย เอ็ม อาร์ ไอ เท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้ฉันไม่รู้
คุณเล็กกับคุณแก้วเขาเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลครั้งนี้ให้
คุณเล็กก็
ต้องอนุโมทนากับคุณเล็กคุณแก้วด้วย โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ตอนจังหวะฉีดสีต้องวิ่งเข้าเส้นอ่ะเย็นวาบเลย
ใช่
เย็นทั้งแขนอ่ะ ขอบคุณทุกคนจากที่เป็นห่วง
จริง
แต่วิธีการเป็นห่วงเดียวที่ดีที่สุดรู้ไหมคืออะไรช่วยกูกดซื้อของในตะกร้า เผื่อเขาเปลี่ยนใจไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กูกูจะได้มีตังค์จ่าย
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีคนซื้อของอะพาราครับอาจารย์
เออ
แต่ถ้ามีคนซื้อของอาจจะเป็นยาดีนะครับอาจารย์ ไม่มีเงินซื้อยาครับ
แอดมินปักตะกร้าหน่อย
ได้ครับ
ไหนๆคนก็มาแล้วขายของหน่อยช่วยกูซื้อน้ำพริกด้วยนะ กูป่วยกูก็ต้องขายของ ชีวิตต้องทำมาหาแดกจ้ะ ฝากช่วยกดสินค้าในตะกร้าด้วย
แอดมินเพื่ออาจารย์แอดมิน
ไม่ได้เอาน้ำตัวอย่างน้ำพริกมาเลย
เลยนะคะวันนี้ต่อนะคะที่แอดมินกับอาจารย์หมีค่ะ
ครับ
ปักตะกร้ายัง
มากันครับอาจารย์เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกคนฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะ อันนี้ไม่ใช่กระปุกน้ำพริกนะ กูไม่มีกระปุกน้ำพริกกูเรามาโชว์ก่อน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทาน ทอดแล้วนะพร้อมทานกดตะกร้าเลยทุกคนช่วยอุดหนุนของด้วยจ้ะ ทุกคนฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยนะ ดีขึ้นดีขึ้นแต่มันยังหนักๆหัวอยู่ เป็นอะไรยังไม่ยังไม่ชัดเจนแต่เบื้องต้นตอนนี้คือสมองส่วนหน้าอักเสบ ผลไม้อบแห้งกระปุกละสองร้อยห้าสิบกรัม ทุกอย่างที่พวกเราเห็นน่ะ มันอยู่ขายในปริมาณห้าร้อยกรัมทั้งหมดทุกอย่างห้าร้อยกรัม ฝากช่วยซื้อของในตะกร้านะทุกคน เป็นห่วงฉันต้องซื้อของฉันจ้ะ
กูว่า
ไม้จิ้มฟันอาจารย์อยู่ไหนนะในห้องน้ำหรือเปล่ามี ไม้ไอ้กล่องไม้จิ้มฟันอาจารย์เอาให้หน่อย
ครับครับ
ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน อย่าลืมกดของในตะกร้านะ ทุกคนอย่าลืมอุดหนุนของในตะกร้านะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานนะจ๊ะ ฝากอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะ ค่ารักษาพยาบาลจ้ะ ยังปวดอยู่ยังปวดอยู่ ปวดเล็กๆไม่ปวดมาก แต่เวียนหัวยังมีอยู่บ้าง
ฮัลโหลสวัสดีครับ อะไรนะครับไม่ได้เปลี่ยนครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ ใครจะมานะครับ ใครมาครับพี่กุ้งมาเองเหรอ อ๋อให้แมสวางไว้ที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับเดี๋ยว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 พยาบาลก็จะเดินขึ้นมาให้ครับ
ใครมา
แมสครับแมส
อ๋อ ช่วยกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะทุกคน
อ๋อ อ๋อใช่ครับใช่ครับต้องแจ้งชื่อจริงครับพี่
น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะ
เพราะว่าเพราะว่าแจ้งแจ้งอาจารย์ เพราะว่าไม่ได้แจ้ง คือมันเป็นแบบของเคสพี่เพราะว่ากลัวกลัวตำรวจว่า โทรหาว่ามาที่อยู่โรงพยาบาลแล้วครับของขึ้นที่เราไม่ให้เราเลย
ไม่ได้ทำประกันจ้ะ
อ๋อ
ป่วยปวดหัว
เออ
ปวดหัวแล้วก็เวียนหัว อย่างมาก
ได้ครับตอนนี้ถึงแล้วใช่ไหมผมลงไปเอาใช่ไหม
เบื้องต้น เอ็ม อาร์ ไอ ก็คือสมองส่วนหน้าอักเสบ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมลงไปเอาก็ได้ครับ
สมองส่วนหน้าอักเสบ มันเลยปวดหัว
อะไรนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยจ้ะที่เป็นห่วงเป็นใย
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณทุกคนเลย
แถวครับ Messenger ไม่มีใช่ เขาออกมาจะส่งให้ทาง คือที่ต้องการของเขาตึกนู้นนะ
ข้างหน้า
ตึกตึกบีอ๋อ ไม่ครับตึก
ตึกบีก็ตึกนี้แหละ
ตึกบี ใช่แต่ว่าของมันอยู่ฝั่งนี้ พอตกข้ามทางม้าลายไปเคาน์เตอร์อีกร้านหนึ่งกำลังจะ
ทุกคนฝากซื้อของในตะกร้าด้วยนะ
ไม่รู้ผมแค่บอกไม่ค่อยมีผมต้องการแค่
ฝากซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า
ส่งแนะนำใช่ไหม
ช่วยฉัน
ไม่พี่หนู
ค่ารักษาพยาบาลจ้า ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้า หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานจ้า
อืมครับ
เป็นเพราะด่าคนเยอะครับไม่เกี่ยวจ้าอย่างโง่จ้าหัดฉลาดเนาะ การด่าคนไม่ทำให้สมองส่วนหน้าอักเสบแต่สมองส่วนหน้ามึงไม่ได้อักเสบหรอกสมองส่วนหน้ามึงไม่มี เรื่องง่ายๆแค่นี้ไม่เข้าใจเลยจ้าเรียนจบหลักสูตรไหนมาจะต้องเรียนตะกรวดแหวกแหนเหรอ หาถึงได้บอกว่าด่าคนเยอะทำให้สมองอักเสบเนี่ย กูในสมองอักเสบแต่มึงไม่มีสมองนะกูจะบอกให้ หัดมีสมองบ้างจ้า จับแพะชนแกะเก่งมึงเนี่ยควรจะไปอยู่กับอีพวกหมอดูร่างทรงเพอเจอร์ปัญญาอ่อน ทำนายทายทักเก่งเก่งทุกอย่างเวลารู้ดวงชะตาชาวบ้านแต่ไม่เคยรู้ดวงชะตาตัวเอง แก้ทุกคนได้ยกเว้นแก้ตัวเองกูงงอีพวกผู้วิเศษเนี่ยกูเห็นเที่ยวแก้คนนั้นแก้คนนี้ชีวิตดีขึ้นเสริมฮวงจุ้ยเสริมมงคล แต่กูเห็นหมอดูกี่คนแล้วตอนนี้ลวกไม่เป็นท่านะเห็นดวงตัวเองไหมว่าจะทัวร์ลงทั้งประเทศขนาดนี้มึงไปแหกตาดูสินะ อยากจะเป็นหมอดู อยากจะเป็นผู้วิเศษเที่ยวทำนายทายทักชีวิตชาวบ้าน แต่ชีวิตตัวเองไม่เคยทำนายทายทัก อยากจะแก้ชีวิตชาวบ้านจนดีขึ้นแต่ชีวิตมึงไม่เคยดีขึ้นทัวร์จะมาลงมึงยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ แก้มรสุมชีวิตชาวบ้านได้หมดแต่ถึงเวลามรสุมชีวิตตัวเองแก้ไม่ได้ พอเวลาถึงคราวเคราะห์ตัวเองมากเป็นไงสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสันดาน ทำไมเวลามึงแก้ดวงชะตาให้คนอื่นมึงไม่พูดคำนี้บ้างล่ะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมพูดไปเลยกูจะดูซิใครจะไปแก้ใครจะไปแก้กับมึง
อืม อืม อืมอ่า
เฮ้ย
อืม
ด่าซะเหนื่อยเลยนิดเดียว
อืมอืม
ร่างกายยังไม่แข็งแรงด่าได้ไม่ชัดเจน ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคนช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ
ไม่ดู
ช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยจ้า
ไม่
ของอร่อยทุกอย่างมีอย.ทุกสิ่งจ้าหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วนะจ๊ะ ขนาดห้าร้อยกรัมจากครึ่งกิโลกดซื้อได้เลยราคาถูกมาก ของมีอย.ทุกอย่างจ้า ช่วยซื้อของด้วยจ้า
อืม
กินข้าวกี่มื้อครับเวลาไม่สบายมื้อเดียวเหมือนเดิมจ้ะ และไม่ต้องมาแบบว่าโอ้ยวิบากกรรมเล่นงานแล้วอะไรแล้วมึงทุกคนป่วย เราต้องตื่นนะเนอะใครที่บอกค่อนแขวกูช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเครียดเยอะราศีไปรับหน้าแทนวัดนาป่าพงโดนทัวร์ลงนำเลยเครียด ไม่เป็นท่าใช้ชีวิตอยู่ลำบากลำบน เป็นกรรมจากการด่าชาวบ้านติเตียนชาวบ้านไปเยอะต้องตื่นนะ มึงไม่มีใครไม่ป่วย ทุกคนในโลกนี้ป่วย มันเกิดจากการสะสมมานานมันเกิดจากการ
ผม
อะไรอ่ะไม่ดูแลตัวเองมานานมันเกิดจากอะไรอีกหลายเหตุปัจจัย มันเป็นไปตามความมันเป็นไปตามเหตุมึงอย่าไปจับแพ้ชนแกะ
หน้า
มันเพ้อเจ้อมันดูโง่มันดูไม่ฉลาดคนที่พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยมันดูไม่ฉลาดเลย มันดูโง่ คนเรากว่าจะป่วยเป็นอะไรโรคหนึ่งเนี่ยมันต้องสะสมเหตุปัจจัยในการป่วยนั้นมาสักพักหนึ่งมันถึงได้มีอาการออกมาได้ ไม่ใช่แล้วป่วยเป็นปุ๊บป่วยปั๊บ มันไม่ใช่ กูเนี่ยมีอาการเวียนหัวมาสักพักหนึ่งแล้ว เป็นมาเป็นเดือนแล้ว แต่มันจะเป็นเป็นหายหายเป็นวันนี้นอนพักตื่นมาหายเป็นวันนี้นอนพักเอาตื่นมาหาย ก็ไม่ได้เป็น อะไรแต่ครั้งนี้มันปวดหัวมันเวียนหัวแต่มันจะไม่หายละสิ มันไม่หายก็เลยต้องมาโรงพยาบาลเพราะมันไม่หายจริงๆมันปวดมากมันปวดทรมาน มันปวดจนนอนไม่ได้กินยาแรงขนาดไหนก็ไม่หายปวดอย่างเงี้ย คลื่นไส้ตลอดเวลา ชาอาเจียน เอ็ม อาร์ ไอ กี่บาทยังไม่รู้เลยไม่ไม่ได้เห็นค่ารักษาอะไร ยังไม่เห็น
ผมรู้ผมรู้ผม
เดี๋ยวตอนบ่ายๆไปเจอหมอเฉพาะทางอีกด้านหนึ่งอันนี้ เจอกับหมอเฉพาะทาง เจอกับหมอเฉพาะทางของ สมองแล้วพอเมื่อคืนนี้ เอ็ม อาร์ ไอ สมอง ก็คือสมองส่วนหน้าอักเสบมันเลยมีอาการปวดหัวรุนแรง ทีนี้เดี๋ยวเขากำลังหาต้นเหตุว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร ไปเจอกับหมอเฉพาะทางด้านคอหูจมูกปาก และเดี๋ยวเขาจะวินิจฉัยร่วมกัน ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เพราะมันเป็นที่มันเป็นตัวเชื่อมกับสมองเหมือนกันหมด เคยทำ เอ็ม อาร์ ไอ หมื่นแปดหรอไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ยังไม่เห็นราคาแต่ว่า โรงพยาบาลนี้กับโรงพยาบาลอื่นมันไม่เหมือนกันไง มันแพง อย่างห้องที่กูนอนรู้ไหมคือเท่าไหร่เนี่ยห้องที่กูนอนเนี่ยคือเท่าไหร่รู้ไหมสองหมื่นสี่ร้อย ไม่กลัวผีเหรอโอ้ย ปัญญาอ่อนกูสอนธรรมะขนาดนี้ถ้ากูยังมานั่งกลัวผีกูยังมีหน้าสอนพวกมึงอยู่อีกเหรอ สิ่งที่น่ากลัวคือพวกมึงจ้ะเพราะมึงด่ากูได้มึงหลอกกูได้ผีมันหลอกกูไม่สำเร็จหรอกเพราะกูฉลาดกว่ามันผีไหนจะมาหลอกกูได้ คนอย่างพวกมึงอะน่ากลัวหลอกกับคนอื่นได้ตลอดเวลา พวกมึงอะน่ากลัว อาจารย์เครียดเหรอครับกูบอกว่ากูอักเสบสมองส่วนหน้ากูไม่ได้เครียด เออลืมเลยวะ จะเครียดหาอะไรล่ะเพอเจอร์ ตอนกูโดนดราม่าเรื่องคดีล้มละลาย กับโดนบังคับให้ อะไรนะโดนใส่ร้ายว่าเอาเงินบริจาคไปใช้จ่ายหนี้ล้มละลายกูยังไม่เครียดเลยนี่มันเรื่องชาวบ้านกูจะมานั่งเครียดทำไม ชีวิตกูโดนทัวร์ลงมาแล้วกี่ครั้ง โหเจอครั้งนี้ครั้งเดียวเข้าโรงพยาบาลเลยว่างั้น เพอเจอร์ ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายหรอกจ้า กูรอบวชให้มึงตอนตายก่อนกูรอบังสกุลงานศพมึง มึงตายก่อนสิถ้ามึงไม่ตายกูก็ไม่ตายหรอกเพราะกูจะรอบวชพระแล้วมาบังสกุลอนิจจาวัฏสังขาราให้มึงก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามึงยังไม่ตายกูก็ยังไม่ตายไม่ต้องมาถามกูยังไม่ตายเหรอยังจ้ารอบังสกุลรอทอดผ้าบนเมรุหน้าศพมึงอะ นั่นแหละกูถึงจะตายได้ กูเป็นห่วงมึงนะเนี่ยกูกลัวไม่มีพระดีๆไปบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้มึงบนหน้าเมรุเผาศพ เผื่อกูจะอยู่บรรยายธรรมเป็นพระสอนธรรมะหน้าโลงศพมึงก่อน เกิดจากอะไรยังไม่รู้จะต้องรอ ไปวินิจฉัยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวรอเจอหมอหูคอหูจมูกปากก่อน รอเจอหมอหมอคอหูจมูกปากก่อนแล้วเดี๋ยว เขาจะวินิจฉัยร่วมกันกับหมอสมองอีกทีหนึ่งเบื้องต้นก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ ไปแล้วเมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มเออตอนสามทุ่มครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวออกเมื่อเช้าคุณหมอทางสมองก็มาแล้ว มาแจ้งก็คือเบื้องต้นก็คือมีการอักเสบที่สมองส่วนหน้า ทีนี้เดี๋ยวจะหาต้นเหตุอีกทีหนึ่งว่าที่อักเสบที่สมองส่วนหน้าเนี่ยมันอักเสบเพราะอะไร เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนต้องช่วยกูอุดหนุนสินค้าในตะกร้าก่อนจ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ ฝากช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะ อุดหนุนน้ำพริกฉันด้วยจ้ะอุดหนุนหมูทอดแดดเดียวทอดแล้วพร้อมทานในตะกร้าด้วยจ้ะช่วยอุดหนุนสินค้าในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน เนี่ยอย่างตอนนี้อาจารย์พูดไปเนี่ยก็มีอาการเวียนหัวเล็กๆแล้วก็ปวดหัวหน่อยๆยังมีอยู่ ก็มีอาการปวดหัว ปวดหัวแบบไม่หายอะกินยาแรงแค่ไหนก็ไม่หาย ฝากซื้อของในตะกร้านะจ๊ะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวส่งเรา
จ้าจ้า ฝากซื้อของในตะกร้านะทุกคนน้ำพริกจ้าน้ำพริก
นี่คือของ
หมอจะให้อาจารย์กินสามมื้อแต่อาจารย์ไม่กิน กินแค่มื้อเดียวพอ
เอาไว้ตรงนี้เลย เอาตรงนี้ก็ได้ครับผม มาทำตรงนี้ดีกว่าครับเขาเลือกครับ ตรงนี้ได้
เอาน้ำพริกมาให้อาจารย์กระปุกหนึ่ง ทุกคนช่วยกันกดซื้อน้ำพริกกันตะกร้าด้วยนะจ๊ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูมันวางไม่ได้ มันบังจอเอาเป็นน้ำกระปุกน้ำพริกพอเอาปลาสลิดต้มยำมากระปุกเอาออกมาจากถุงเดียวกันนะเดี๋ยวสับสน
ไม่ใช่
ผล เอ็ม อาร์กระปุก
เอาผมเรียกมา
ไม่มีกระปุกใหญ่เหรอ
ไม่รู้ว่า